โจโถโดนด่าไม่โกรธแต่หัวเราะก,การปล่อยข่าวเท็จข้อมูลเท็จศาสตร์โคลนใส่ฝ่ายตรงข้ามนั้นมีให้เห็นในทุกยุคทุกสมัยในยุคสมัยสามก๊กที่เต็มไปด้วยศึกสงครามก็มีตัวอย่างการศาสสีตีไข่อยู่เสมอหนึ่งในบุคคลที่มักจะโดนโจมตีมาตลอดคงหนีไม่พ้นมหาอุปราชโจโชเพราะไม่ว่าจะมองมุมไหนตัวโจโฉก็ถูกมองว่าเป็นทรราชผู้กดขี่ห้องเต้บัญชาเหล่าขุนนางอยู่ตลอด ไม่ว่าจะยุคสามโกกหรือในยุคนี้ครั้งหนึ่งสมัยที่โจโฉจะทำศึกแตกหักกับอ้วนเซี่ยวเพื่อตัดสินความเป็นจอมคนแห่งแดนเหนือก่อนที่อ้วนเซี่ยวจะยกทัพไปสู้กับโจโฉนั้นกัวเต่าที่ปรึกษาได้เสนอให้อ้วนเซี่ยวโฆษณาความชั่วร้ายของโจโฉให้ราษฎรทุกคนได้รับรู้เมื่อโจโฉถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายในสายตาของผู้คนการยกทัพของอ้วนเซี่ยวก็จะถูกมองว่าเป็นกองทัพฝ่ายธรรมะ งานโฆษณาชวนชื่องานนี้ตกอยู่ในมือของตันหลิงจอมปราชื่อดังแห่งยุคนานนี้ตันหลิงเขียนพนาถึงโจโฉซะเจ็ดแสบมีใจความว่าโจโฉนั้นมีกำพืชที่ชั่วช้ามาตั้งแต่รุ่นปู่ปู่ของโจโฉเป็นขันทีอยู่ในวังก็กดขี่ข่มเหงโกงกินชาติบ้านเมืองพอได้พ่อของโจโฉมาเลี้ยงเป็นลูกบุตรธรรม<ด>ก็<ด>อาศัยเส้นสายหให้ตามเข้าไปร่วมกันกงกินด้วย ส่วนข้าอุนเซียวนั้นเป็นผู้ที่ทำเพื่อชาติบ้านเมืองหวังขจัดเทศภัยกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นครั้งหนึ่งได้เคยรวบรวมกองทัพพันธมิตรเพื่อลมลางตังโต๊ะแต่เพราะความขลาวของโจโฉทำให้การใหญ่ต้องพันลายอีกทั้งตำแหน่งเจ้าครองแคว้นของโจโฉข้าก็เป็นคนกราบทูลแต่งตั้งให้โดยหวังว่ามันจะช่วยทำาูุบารุงแผ่นดินแต่ที่ไหนได้โจโฉกลับใช้อำนาจก่อกรำทําเข็นเอาเปรียบประชาชนข้าคนเป็นผักปลา โจโฉยังลอบอาศัยจังหวัดที่อ้วนเซี่ยวติดพันศึกทางเหนือลอบเข้าไปชิงตัวฮ่องเต้ย้ายเมืองหลวงโดยพลาการรวบอำนาจเบ็ดเสร็จไว้ที่ตัวมันแต่เพียงผู้เดียวโจโฉนั้นยังเป็นคนที่ขาดมักหนีเอาตัวรอดและส่งลูกน้องไปตายแทนอีกทั้งลูกน้องก็ถูกมันบังคับให้มารบแทนที่จะได้กลับบ้านกลับต้องเอาชีวิตมาทิ้งนอกจากนี้โจโฉยังอ้างชื่อฮ่องเต้เรียกขุนคนตามหัวเมืองต่างๆหลอกให้เข้ามาเพื่อโดนมันหลอกใช้ บัดนี้ราชวงศ์ฮั่นอ่อนแอในเมืองหลวงก็มีแต่คนของโจโฉอำนาจเด็ดขาดทุกอย่างขึ้นอยู่กับมันจึงเป็นเหตุให้อุนเซียวผู้นี้ต้องยกทัพไปปราบกบฏโจโฉถ้าผู้ใดเข้าด้วยกับเราจะไม่ถูกลงโทษใดๆในภายหลังพร้อมทั้งจะได้รับการปูนบำเหน็จอย่างงามเราขอย้ำราชวงศ์ฮั่นกำลังมีภัยไปปราบโจนกบฏด้วยกันจดหมายโฆษณาชนเชื่อฉบับนี้ในที่สุดก็เข้ามาถึงเมืองหลวงฮูโต ขณะนั้นโจโฉกำลังนอนป่วยเพราะโรคปวดหัวกำเริบพอได้อ่านจดหมายชวนเชื่อจนจบโจโฉก็ขนลุกสู้เหงื่อแตกท่วมกายอาการปวดหัวก็หายลงโดยพลันแทนที่จะโกรธโจโฉกลับหัวเราะแม้จะมีมือดีปล่อยข่าวโจมตีโจโฉอย่างไรแต่ด้วยความเป็นจอมคนเป็นคนที่มอองค์การปลายไม่บ้าตามเกมคู่แข่งโจโฉก็รอคอยจังหวะในการจัดการกับอ้วนเซี่ยวและสุดท้ายถึงแม้จะมีกำลังคนน้อยกว่าอ้วนเซียวถึงสิบเท่า แต่เพราะรู้ว่าอุนเซียวจิตใจโลเลใจคอคับแคบใช้คนไม่เป็นจึงรอโอกาสที่ชิดศึกในท้ายที่สุดเมื่อโจโฉเข้ายึดเมืองของอุนเซียวก็จับตัวตันหลิมผู้เขียนด่าตนเองเอาไว้ได้งานนี้โจโฉจึงรีบถามตันหลิมทันทีหลังได้พบหน้าเจ้าเป็นคนเขียนจดหมายด่าข้าใช่หรือไม่ใช่แล้วข้าเป็นคนเขียนเองทั้งทั้งที่เราไม่เคยมีเรื่องบาดหมาง ด่าข้าคนเดียวไม่พอทำไมต้องด่าถ,ถึงโคตรเง่าของข้าด้วยตันหลิงตอบว่าทนูเมื่อขึ้นสายก็ต้องยิงให้สุดแรงหากเป็นผู้อื่นถ้าเจอคนที่เขียนด่าตัวเองขนาดนี้คงจับคนเขียนไปทรมานให้หายแค้นแต่ตัวโจโฉกลับดึงตันหลิงเข้ามาทำงานด้วยเพราะรู้ว่าเป็นคนเก่งมีความสามารถ สุดท้ายโจโฉยังซื้อใจคนด้วยการให้ตันหลิมอ่านประกาศต่อหน้าตนเองและลูกน้องทั้งมวลเพื่อเส้นไหวแด่ผู้กล้าทั้งหมดที่ทจักไปในศึกนี้โจโฉลึกๆคงไม่ใช่ไม่โกรธเพราะถูกด่าแสบซวงขนาดนี้แต่หากหวังจะเป็นใหญ่การโกรธแค้นกับโฆษณาชวนเชื่อแค่นี้คงไม่เกิดมรผลอะไรสู้เปลี่ยนคำปลุกปั่นฝ่ายตรงข้ามเป็นประโยชน์ให้ตนเองใช้เป็นแรงฮึดในการพิชิตสึกดังคำพูดของโจโฉต่อตันหลิม ถ้าเพียงได้อ่านจดหมายของท่านจากนอนป่วยก็หายป่วยเป็นปลิบทิ้งพร้อมทั้งมีแรงฮึดนำทับมาพิชิตอ้วนเซียวจอมคนผู้นี้ไม่โกรธไม่พอแต่ยังเปลี่ยนแรงโกรธเป็นพลังจอมคนผู้หัวเราะทีหลังและดังที่สุดจอมคนนามว่าโจโฉ